พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า สวน สวนน้อยยายนุช สวนดอกไม้ พุ้นบักเขือยาว หน่วยบักยาวหนึ่ง บักใหญ่หนึ่งพุ้น เห็นบ่ เอาไว้ตำแจ่ว ตั้งไปแฮงใหญ่คักพุ้น เบิ่งดู โอ้ อึ๊บ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง นี่ก็บักใหญ่หนึ่งนี่ นะ ก็สิได้ตำแจ่วแล้ว นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วนี่ นี่มาหาบายเล่นเด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> ประเทศนึกกิน อันนี้ก็ปลูกต้นบักพริก พริก อันนี้ก็บักพริก ของตะปลูก บ่ทันได้งามนำเขาดอก ปลูกบักพริก ปลูกก็ปลูกใส่กระถางนะพี่น้อง บ่มีดินมีหยังปลูกนำเพิ่นดอก จักสิได้กินบ่บุ ปลูกไปซั่นละ โอ้ย อีหยังละติดดากติดก้น อันนี้ โอ้ย ล้างผักต่อ นี่ผักกาดน้อย งามบ่ ผักกาดน้อย ผักกาดน้อย เอาไว้กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ ปลูกแล้วมันบ่ขึ้นเลยพี่น้อง มันหยังก็หอยตั๊กแตนติ ตั๊กแตนมันมาตอดสอยหมด ก็เลยหลก หลกแล้วก็สิล้าง ไว้กินกับป่นกับแจ่วได้ เขากินอันฟันฟ้า ยายนุชก็สิกินผักกาดน้อย <laughs> ต้องบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไปซั่นละ พอได้กินได้อยาก นั่นหว่านใส่นั่นไว้ นั่น ใส่ต้นบักพริกไว้ แล้วก็หว่านใส่นั่นไว้ แล้วก็ได้หลกผักกาด มันบ่ขึ้น สวนน้อย สวนดอกไม้ สวนหย่อมไปซั่นดอกพี่น้องเอ้ย ข้างบ้านปลูก บ่มีนั่นก็ปลูกไว้ พอได้กินได้อยาก พู้นเฮ็ดนั่นเพิ่นยังปลูกงาม ดอกไม้ย้อยเติงสะอยู่พู้น บรรยากาศรอบบ้านยามมื้อเช้า พู้น เอาจ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวล้างผักต่อก่อน ล้างผักกาดไว้กินกับตำบักหุ่ง